เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยจัดงาน Press Award 2022 เณศไอยรา เพื่อมอบรางวัลให้แก่บุคคลองค์กรนักธุรกิจ รวมถึงผู้ประกอบกิจการสื่อสารมวลชนในทุกแขนง ที่ดำรงตนประกอบหน้าที่การงานจนประสบความสำเร็จ รวมทั้งปฏิบัติตนอันเป็นประโยชน์ที่ดี จนเป็นที่ยอมรับของสังคมและประเทศชาติ โดยงานจัดขึ้นที่โรงแรมอมรินทร์ดอนเมืองกรุงเทพครับโดยบุคคลองค์กรนักธุรกิจที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลเนตรไอยรา ในสาขารางวัลกิตติมศักดิ์ด้านส่งเสริมศาสนพิธี คืออาจารย์เศรษฐ์แห่งคณะโหรพระปรคนธรรพ ซึ่งภายในงานดังกล่าวทางอาจารย์ยังได้เป็นผู้ทำพิธีบวงสรวงถ้วยรางวัลในครั้งนี้ด้วยครับ
ผมอาจารย์เศรษฐ์ แห่งคณะโหรพระปรคนธรรพ นะก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากนะครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้แล้วก็พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพที่เราได้ สักการะบูชาและรักมา ตลอดอยู่แล้วเพราะเราทำหน้าที่เป็นโหรเป็นพราหมณ์ในการบวงสรวงพิธีกรรมต่างๆตามวัฒนธรรมตั้งแต่โบราณนานมาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะที่มาที่ไปของการเริ่มทำพิธีกรรมเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะคะอยากทราบที่มาที่ไปอะค่ะ
จริงๆพิธีกรรมกับโหราศาสตร์เนี่ยคนละเรื่องกันนะฮะแต่ว่าเราก็มีความรู้ในด้านนี้ด้วยกันคือ
ค่ะ
ในการทำพิธีกรรมเนี่ยก็อาจจะหลีกหนีเรื่องของโหราศาสตร์ไปไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของฤกษ์ยามในการที่จะทำให้เหมาะสมเสริมดวงชะตา ให้กับทางเจ้าภาพ นะครับถูกวันถูกเวลา นะครับทำให้หนุนดวงต่างๆเป็นความเชื่อมาแต่โบราณแล้วก็เป็นวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับในการทำพิธีกรรมต่างๆเนี่ยอย่างเหมือนเช่นชาวจีนที่มีประเพณีตรุษจีนอย่างเงี้ยนะครับของเราก็จะเป็นประเพณีบวงสรวงเทพธิดาศาลหลักเมืองนะครับศาลพระภูมิศาลพระพรหมตามโรงงานตามหน่วยงานห้างร้านต่างๆที่ทำอยู่ทุกปีซึ่งจะเป็นประเพณีที่ดีงามที่จะทำให้ ลูกน้องพี่น้องพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายได้มาร่วมกันในวันนั้นนะครับแล้วก็บวงสรวงองค์เทพเทวาเพื่อขอพรให้เป็นมงคลในการที่จะทำมาค้าขายหรืออะไรก็ตามให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะครับและผมก็เป็นตัวแทนของโหรพระปรคนธรรพที่จะออกมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนี้ต่อไปครับจริงๆคนไทย ปลูกฝังความเชื่อมาแต่นมนานแล้วล่ะครับอย่างทุกวันนี้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นยุคที่ทุกคนก็เริ่มรู้จักนะฮะจากจริงๆก็มีมานานแล้วแต่ คนไทยเพิ่งจะมารู้จักกันหลายๆท่านซึ่งคนไทยจริงๆมีความเชื่อมานานแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะผมมองว่าเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ใช่ความงมงายเพราะว่าชาติอื่นๆเนี่ยที่เขามีวัฒนธรรมเขามาหล่อหลอมอยู่ที่เมืองไทยทั้งนั้นเลยตั้งแต่โบราณมาแล้วไม่ว่าจะเป็นอักขระขอมจนมาถึงเรื่องของการบวงสรวงองค์เทพเทวาต่างๆที่ได้รับวัฒนธรรมจากที่อื่นมาแต่มาเกิดความสวยงามและความงดงามที่บ้านเราซึ่งคนเฒ่าคนแก่ครูบาอาจารย์แต่โบราณเนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้วแล้วคนยุคใหม่เนี่ย อาจจะไม่ได้รู้จักมากกว่าพอเมื่อได้รู้จักแล้วได้สัมผัสแล้วจริงๆเป็นความสวยงามมากเพราะใน การที่ผมเป็นโหรในที่นี้คณะโหรพระปรคนธรรพเราก็จะมีวงปี่พาทย์ประจำที่ไปออกงานพิธีต่างๆทำให้คนรุ่นใหม่ได้ซึมซับความเป็นเสียงดนตรีของเพลงปี่พาทย์และสนใจการเรียนเรื่องของดนตรีไทยเข้ามาด้วย นะครับซึ่งผมไม่อยากให้ ความสวยงามตรงนี้ หายไปจากประเทศไทย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแรงบันดาลใจในการเข้าช่วยเหลือบุคคลต่างๆอะค่ะอยากทราบ
แรงบันดาลใจที่ ผมคิดว่า คนไทยเราต้องการความเชื่อมั่นต้องการความมั่นใจ
ค่ะ
แล้วก็ มีความศรัทธาอยู่แล้วในองค์เทพเทวา
ค่ะ
นะครับแต่ไม่รู้ว่าทำแบบไหนผิดหรือทำแบบไหนถูก นะผมก็เลยอยากจะออกมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ เป็นครูโหรพระปรคนธรรพที่จะ ออกมาบวงสรวงเป็นเจ้าพิธีให้กับทุกๆท่านแล้วก็จริงๆแล้วเราออกมาทำตรงนี้ ทุกคนนะมี รายได้มีอาชีพเป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยเป็นงานอดิเรกเราทำโดยไม่หวังผล
ค่ะ
นะนอกจากมีเพียงค่าครู24 บาทเท่านั้นนะครับส่วนที่เราทำมาหลายๆท่านเขาก็ให้ตามจิตศรัทธานะครับแล้วก็พอเราได้จากความเป็นจิตศรัทธาแล้วเราถึงรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนไทยรัก การบวงสรวงองค์เทพเทวาแล้วก็มีความศรัทธาในตรงนี้ผมก็รวบรวมเงินต่างๆที่ทุกคนมีจิตศรัทธานี่แหละไปสร้างพระองค์ปฐมตามวัดวาต่างๆล่าสุดนี้ก็ เป็นพระองค์ปฐมที่วัดวังสมบูรณ์ที่สระแก้วในวันที่13 กรกฎาคมเวลาประมาณ 13.01 นะครับผมก็จะเป็นเจ้าพิธีในการบวงสรวงเททองหล่อพระจากเงินที่ทุกท่านทำบุญกันเข้ามานี่แหละครับเป็นผมร่วมจะเป็นสะพานบุญให้นะครับ แล้วก็จะเอามาทำบุญกันตรงนี้นะครับ
ค่ะข้อปฏิบัติในการที่จะทำพิธีบวงสรวงมีอะไรยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วมีจิตศรัทธาแล้วก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เงินเยอะมากมายหลายๆคนเข้าใจว่าบวงสรวงนี่มันต้องใช้เงินมากเลยนะ เอาตามศรัทธาที่เรามีไม่จำเป็นว่าจะต้องมีครบทุกอย่างเพราะองค์เทพเทวาท่านเห็นความปรารถนาแล้วเนี่ย นะเรากล่าวคำขออ้อนวอนกล่าวคำ องค์การอย่างถูกต้องตามลำดับพิธีการแล้วถ้าทุกอย่างเนี่ย ทำให้เราเจริญก้าวหน้าได้แล้วเราอยู่ภายใต้ศีลธรรมอันดีด้วย
ค่ะ
ท่านก็จะมาดลจิตดลใจให้เราทำให้ดีขึ้นในภายภาคหน้าเองแหละครับแล้วทุกๆครั้งที่ผมทำแล้วทุกๆที่ที่ผมไป ผ่านไปทุกปีเนี่ยเขาก็จะกลับมาทำใหม่แล้วใหญ่กว่าเดิมเสมออันนี้เราเห็นด้วยตัวของเราเองนะมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่จะหาคำตอบหรือเก็บสถิติได้แต่ว่ามันเป็นความเชื่อที่ ทำกันมาตั้งแต่โบราณแล้วแล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่สวยงามบางท่านที่ได้ทำแล้วเขาก็มีความรู้สึก อิ่มใจที่ได้เจอพี่น้องลูกน้องญาติสนิทมิตรสหายมารวมตัวกันทำในวันนี้ติดต่อได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ 0824339997 นะครับเบอร์อาจารย์เศรษฐ์โหรพระปรคนธรรพแล้วก็สามารถติดตามได้ที่ www.บวงสรวงไทย .com พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับบวงสรวงไทย .com ก็สามารถติดต่อผมโดยตรงได้หรือว่าใน Facebook ของผมเองก็จะเป็นชื่อ เศรษฐ์ฉัตรประเทืองกุลนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้ครับยินดีทุกช่องทางครับผม